สถานที่นี้ เป็นที่รวม ทุกคนเข้ารวม ประลอง สามสิทธิ์ของ หลวงตา ไม่มีใครกล้าเย้ยยัน
ทั้งขวัญชัย ขวัญเมือง ประดับด้วยเครื่อง เกียรติยศ สามพระโอรส ของเจ้าต้องกินข้าว รวมคัน
เจ้าขวัญรุ่งมุ่งแต่เรียนเฝ้าภาคเพียรศึกษา พร้อมสมเด็จพระเชษฐา ฝึกวิชา เหนือชั้น
ต้องกินข้าวบูดก้นบาท อาศัยว่า
พระคุณตาสิ่งใดหรือจะมาเทียบได้ คาถาทั้งหมด ตา จดให้ จากหัวใจตรากัน ทั้งสามสิบ ของธรรมโชติจะไม่ ทรยศ ต่อกัน
พร้อมด้วยอีกสองศิลปินครับ พบกับน้องเบลน้องนัทโอ้ทีนี้น้องเบล รับบทเป็นดารุสีครับ อายุร้อยกว่าแล้วครับ
เก่งเอาเก่ง ขวัญชัยไอ้ก็ขวัญเมืองเออไปไป
น้องเล็กรับรางวัลเลยหนู
ไปรับรางวัลกันให้เรียบร้อยลูกมันก็ต้องเรียนไปตามขั้นตอนมึงจะมาเรียนแบบเอ็นทานนะมันไม่ได้
รู้แล้วครับหลวงตา
ลำลาพี่ก็สรุป
ได้ครับหลวงตา เสด็จพี่ขวัญชัยพะยะค่ะ การเดินทางกลับบ้านกลับเมืองในครั้งนี้เก้าชั้นขวัญรุ่งขอให้เสด็จพี่เดินทางโดยสวัสดิภาพนะพะยะค่ะ
ขอบใจมากนะขวัญลุงเจ้าอยู่ที่นี่ก็ตั้งใจเรียนจะได้รีบจบแล้วตามพี่กลับไป
ได้พะยะค่ะเสด็จพี่ขวัญเมืองพะยะค่ะ
ว่าไงน้อง
หากแม้ว่าเสด็จพี่กลับถึงแผ่นดินเวลาใดบอกเสด็จพ่อเสด็จแม่และก็ทุกๆคนด้วยว่าเก้าชั้นขวัญรุ่งยังรักและก็คิดถึงทุกคนอยู่นะพะยะค่ะ
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้ยามที่พี่ถึงไซบุรีพี่จะรีบบอกเสด็จพ่อกับเสด็จแม่เจ้าอยู่ทางนี้เนี่ยตั้งใจเรียนให้จบไวๆเรียนจบแล้วส่งข่าวบอกพี่พี่ได้จัดหมอช่อฟ้ามารับเจ้ากลับไซบุรี
แล้วด้วยเก้าพะยะค่ะเสด็จพี่
อาลำลาเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับหลวงตา
ไปเปิดทีวีเลยช่องวันไป
เปิดทีวีช่องวันเปิดดูอะไรอ่ะ
กูจะดูวันทองอ่ะ
หลวงตาติดวันทองเหรอเนี่ย
กำลังดังอ่ะ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวไปเปิดรอ
เออแล้วบอกให้ฉาบเฉิบตีด้วยไปฝากบอกตี
โอเคไปก่อนหลวงตา
เออเออโชคดี เก่งลูกขวัญชัยและก็ขวัญเมือง ศิษย์ทั้งสองเนี่ยเป็นสิ่งที่ตาเนี่ยภาคภูมิใจเสียยิ่งนัก ไหนๆวันนี้ก็จะแยกย้ายกลับบ้านกลับเมืองของตนเองแล้ว ตาก็ไม่มีอะไรที่จะมอบให้แต่ตามีคาถาอยู่สองบทพระคาถา คาถาบทแรกนี่คือคาถาทำน้ำมนต์คาถาบทที่สองนี่คือคาถาแปลงร่าง ศิษย์จะสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ชนิดใดก็ได้ ยามใดถ้าอยากจะกลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์
ครับ
ก็ให้เอาขันน้ำมนต์ที่ได้ทำไว้เนี่ยมาลดร่างของตนเอง
ครับหลวงตา
เจ้าก็จะกลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์ดังเดิม
ครับหลวงตา
แต่ว่า ถ้าขันน้ำมนต์ที่เจ้าได้ทำไว้นะมันหายหกตกหล่นเจ้าจะไม่มีวันกลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์ได้อีก เว้นไว้เสียแต่ว่าวันพระแปดค่ำและก็สิบห้าค่ำจะกลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์ได้สามชั่วโมงวิชานี้เขาเรียกว่าเดรัจฉานวิชานะลูก
ครับ
ถ้าใช้ในทางที่ถูกก็จะเกิดประโยชน์อันใหญ่หลวงแต่ถ้าใช้ในทางที่ผิดก็จะเป็นภัยพิบัติแก่ตนเองนะลูกนะ
ครับหลวงตา
เอออยากได้ไหมลูก
อยากได้ครับหลวงตา
เข้ามาใกล้ๆตา เอาหูมาและตาจะบอกให้ คาถาบทแรกนี่คือคาถาทำน้ำมนต์เอาไป
ครับ
จำได้ไหมลูก
จำได้ครับ
จำได้ครับ
คาถาบทที่สองนี่คือคาถาแปลงร่างเอาหูมา จำได้ไหมลูก
จำได้ครับหลวงตา
จำได้ครับ
ดีแล้ว กลับบ้านกลับเมืองก็ดูแลตัวเองด้วย
ครับ
ข้อสำคัญเจ้าทั้งสองเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกัน อย่าคิดคดทรยศต่อกันนะลูกนะ
หลวงตา
เออ
ศิษย์ไปนะศิษย์ไปไม่นานหรอกครับมีโอกาสศิษย์จะรีบกลับมา
ดี ขอบใจ
หลวงตาไม่ต้องร้องไห้เสียใจที่ศิษย์จะจากไปในครั้งนี้หรอกนะครับ
ไม่ได้ร้องไห้ที่เองจะไปลูก
แล้วหลวงตาร้องไห้ทำไมอ่ะ
มึงนั่งทับตีนกู จะไปได้ไหมเนี่ย อ้าวโชคดีรักๆกันไว้นะลูกไป
ก้มลงกราบหลวงตาเอ่ยก่อนลาไกล เอ่ยไปวังหลวง ใจเป็นห่วงเอ่ยแต่หลวงตาเอ่ ยพากังวล
จะจำคำรำสอนเอ่ยก่อนจากกันเอ่ยสาบานเป็นเพื่อน
ขอบคุณครับ
ตนอย่าเชื่อนเออ
ขอบคุณนะครับ
เตือนตน เออ เป็นคนดี
ไปเพื่อนไปแยกกันข้างหน้าไปเพื่อน
และแล้วขวัญชัยขวัญเมืองก็เดินทางกลับสู่เมืองหลวง